ในยุคปัจจุบัน หลายๆท่านที่เป็นชาวพุทธ ต่างก็เคยคิดว่า หากมีโอกาสได้ฟังธรรม หรือได้ปฏิบัติธรรมใกล้ชิดต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าปัจจุบันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้แล้วก็ตาม แต่การที่จะได้ใกล้ชิดเหมือนประหนึ่งเข้าเฝ้าท่าน ก็สามารถทำได้อีกทางหนึ่ง คือการใกล้ชิดทางใจ โดยผ่านทางการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของท่าน โดยเฉพาะการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่า เป็นผู้อยู่ใกล้ชิดพระตถาคตอย่างแท้จริง